สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการย้ายแอปนะคะ แอปเข้าไปใน Memory Card นะคะ หรือว่า SD CARD ค่ะ และหลายคนยังไม่เข้าใจนะคะว่าเราซื้อมือถือแล้ว เราไม่จำเป็นต้องซื้อ SD CARD เพิ่มค่ะ เพราะว่าเราทำสาย YouTube นะคะ เราทำคลิปยาวเยอะ มันต้องการที่จะมีความจำเยอะๆนะคะ เราก็ซื้อ SD CARD ค่ะ SD CARD ตัวนี้นะคะที่เอามาให้ดูเนี่ยค่ะ สองห้าหก นะคะ ที่อ้อใช้อยู่จากเครื่องของอ้อ หนึ่งสองแปด นะคะ อ้อซื้อเพิ่มอีก สองห้าหก ค่ะ เพื่อที่จะให้การถ่ายคลิปเยอะขึ้น เครื่องเร็วขึ้น ไม่อืด ไม่ค้างนะคะ หลายคนเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากๆเลยค่ะ เรามารับชมกันนะคะว่าเข้าไปแบบไหน เราเข้ามาที่การตั้งค่านะคะ กดตามลูกศรอ้อชี้เลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาค่ะ เลื่อนหาแอปนะคะ นี่ค่ะ หน้าต่างแอปของแต่ละมือถือไม่เหมือนกันนะคะ รุ่นของอ้อนี่คือ Samsung นะคะ เรากดที่แอปนะคะ กดตามลูกศรที่อ้อชี้เลยค่ะ กดค่ะ กดแอปเสร็จเราหาแอปที่ย้ายได้นะคะ แอปที่ย้ายไม่ได้เราก็ไม่สามารถย้ายได้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรมั่งที่ย้ายได้นะคะ ก็จะเป็นแอป Facebook นะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ด้านล่างนะคะ
เรามา
ดูแอป Facebook นะคะ กดค่ะ แล้วไปกดที่จัดเก็บค่ะ ที่เก็บนะคะ ตามลูกศรอ้อชี้เลยนะคะ กดค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราลบได้มันจะขึ้น เอ้ย ขอโทษค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนได้ มันจะขึ้นคำว่าเปลี่ยนค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่ขึ้นค่ะ เรามากดกันนะคะว่าเปลี่ยนยังไง กดตรงเปลี่ยนเลยค่ะ แล้วเราก็เห็นไหมคะ อ่า ตอนนี้ Facebook เราอยู่ที่หน่วยความจำอุปกรณ์นะคะ ก็คือในมือถือค่ะ เราจะให้เข้าไปที่ SD CARD ทำยังไง มาดูกันค่ะ กด SD CARD นะคะ กดตรงนี้ค่ะ ตามลูกศรเลยค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ส่งออกไปยัง SD CARD ค่ะ ก็จะไปอยู่ใน SD CARD เลยนะคะ กดย้ายค่ะ ตรงนี้นะคะ ตามลูกศรค่ะ แล้วก็เครื่องก็จะวิ่งค่ะ วิ่ง ไปที่ SD card นะคะ นี่ค่ะ กดมาแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ความจำของเครื่องเรามีเท่าไหร่ แล้วก็ SD card ในเครื่องมีไหม มันอยู่ตรงไหน มาดูกันนะคะ เข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวค่ะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ตามลูกศรนะคะ กดค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ที่จะเก็บภายในนะคะ ก็ คือความจำในเครื่องค่ะ อ้อใช้ไป หกสิบหก นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งสองแปด กิกะไบต์ค่ะ แล้วก็ SD card ของอ้อนะคะ ใช้ไป สามสิบสี่ ค่ะ แต่ว่า SD card อ้อซื้อมา สองห้าหก นะคะ แต่ว่าทำไมไม่รู้ว่ามันขึ้นเลขแบบนี้ค่ะ ก็ เอามาให้ดูนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็อยากฝากพี่ๆหลายๆคนที่ ยังไม่เข้าใจคำว่า SD card นะคะ คิดแต่ว่าเครื่องอืดเครื่องค้างมันเป็นเพราะมือถือเราหรือเปล่า มือถือเราพังไหม เราต้องมาซื้อ SD card เพิ่มนะคะ ก็ วันนี้ก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ